ลากยาววันหยุดสงกรานต์กับ 5 ซีรีส์จักรวาล Star Wars ดูให้สุดทะลุวันหยุดยาว เรื่องแรกครับ The Mandalorian เรื่องนี้นะครับเป็นการเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับลัทธิวิถีแห่งแมนดาลอร์นะครับ โดยเรื่องนี้เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยเข้าใจเกี่ยวกับชาวแมนดาลอร์มากขึ้น และจะมีตัวละครหลักจาก Star Wars นะครับปรากฏตัวเนี่ยหลายตัวเลยนะครับ เรื่องนี้นะครับมี3ซีซั่นเนื้อเรื่องเนี่ยสนุกมากๆ และเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ขึ้นหิ้งได้เลยของจักรวาลนี้ครับ เรื่องที่2นะครับ Obi-Wan Kenobi เรื่องราวของอัศวินเจไดในตำนานที่รับบทโดยยวนแม็กเกรเกอร์นะครับผมโดยเรื่องนี้นะครับเขากลับมารับบทอีกครั้งในรอบ 20 ปี เรื่องนี้จะเล่าเรื่องราวหลังจากเหตุการณ์ภาค 3 และเชื่อมไปสู่ภาค 4 นะครับ มีทั้งหมด 6 ตอน เป็นหนังที่สนุกสุดๆสำหรับใครที่รักจักรวาล Star Wars ห้ามพลาดเลยนะครับ เพราะเรื่องนี้เนี่ยโคตรสนุกและชวนให้คิดถึงบรรยากาศเก่าๆเอามากๆเลยครับผม เรื่องที่ 3 ครับ Andor ซีรีส์ที่เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับพระเอกใน Rogue One อย่าง Cassian Andor นะครับ เรื่องนี้จะทำให้เราเนี่ยรู้จักเขามากขึ้นไปอีกถึงประวัติที่มาของตัวละครตัวนี้ โดยทำให้เราเนี่ยเข้าถึงฝ่ายร้ายหรือจักรวรรดิอิมพีเรียลแบบเจาะลึกมากขึ้นไปอีกนะครับผม เราจะได้รู้ถึงความชั่วร้ายในช่วงที่จักรวรรดิเนี่ยครองอำนาจอยู่ เรื่องนี้นะครับเป็นเหตุการณ์ก่อน Star Wars Rogue One และเป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่สนุกมากๆ ควรเก็บอย่างยิ่งเลยครับทุกคน เรื่องที่4 Boba Fett ครับ อีกหนึ่งเรื่องราวของนักล่าค่าหัวในจักรวาล Star Wars ที่เราเคยเห็นกันมาแล้วใน Star Wars ภาค 6 โดยเรื่องราวนะครับจะเล่าต่อจากเหตุการณ์หลังภาค 6 เป็นหนึ่งในซีรีส์ที่บู๊สนุกอีกหนึ่งเรื่อง และเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เชื่อมโยงกับ The Mandalorian ด้วยครับ โดยในเรื่องนี้เนี่ยนะครับจะทำให้เราเนี่ยดู Mandalorian ซีซั่น3ที่กำลัง on air อยู่ตอนนี้เนี่ยเข้าใจได้มากขึ้นไปอีกครับผม และเรื่องที่ 5 Tales of the Jedi เป็นเรื่องเล่าของ Jedi ที่ทำให้เราเข้าถึงและรู้จักตัวละครอย่างอาโซกา ทาโนมากขึ้น และเข้าถึงมุมมองตัวละครอย่างเขาดูกู และเหตุผลว่าทำไมเขาถึงเลือกเข้าสู่หนทางแห่งด้านมืดนั่นเอง และนี่ก็คือทั้งหมดนะครับผมกับ 5 ซีรีส์จากจักรวาล Star Wars ทั้งหมดนี้นะครับสามารถรับชมได้แล้วผ่านทาง Disney Plus Hotstar นั่นเองครับผม